สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม 2567 นะครับ เช้านี้ก็มาเดินดูดอกของทุเรียนนะครับ สำหรับต้นใหญ่นะครับ ต้นที่ออกดอกเนาะที่ออกช่อดอกบริเวณตรงปลายนะครับ ตอนนี้ก็ ยุบไปแล้วนะครับ เป็นช่อดอกที่ไม่มีพัฒนาการ ที่จะเติบโตนะครับ ผมก็ใช้บันไดขึ้นไปดูนะครับ ฝ่อแล้วนะครับ ตรงนั้นมันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ที่ใช้บันไดขึ้นไป ก็มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้มันจะมีดอกอยู่ตรงกลางลำต้น ก็พอที่จะยื้อถึงอยู่นะครับ สำหรับด้านบนนะครับ ด้านบน มันก็มีตุ่มอยู่นะครับ เป็นตุ่มเล็กๆ แต่เป็นตุ่มที่ ดันออกมาช้ามากนะครับ ดันออกมายากมากนะครับ ผมเองก็ไม่รู้นะครับ มันเกิดจากปัญหาอะไรนะครับ ทั้งที่การให้น้ำนะครับ การให้น้ำก็ไม่ได้ไปแบบ ให้ขาดน้ำนะครับ ก็อาจจะเป็นการให้น้ำแบบวันเว้นวัน หรือว่า2วันครั้งหนึ่ง ก็ดูที่สภาพของดินนะครับ คือความชุ่มเนี่ยไม่ขาดนะครับไม่ขาด ในเรื่องของปุ๋ย ก็ให้ตามปกตินะครับ ในเรื่องของธาตุรอง อาหารเสริม ก็ให้นะครับ ดูลักษณะใบ ก็สดชื่นดีนะครับ แต่ตุ่มเนี่ยมันดันออกมายากมากนะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศนะครับ ตอนเย็นกับตอนเช้าเนี่ย จะเย็นมากนะครับ จะหนาวมากเลย เมื่อเช้าเนี่ยก็15องศานะครับ แต่ตอนกลางวันเนี่ยร้อนร้อนสุดๆนะครับร้อนมากๆเลย อากาศมันก็ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ กลับไปกลับมา ดอกทุเรียนก็อาจจะ ปรับไม่ทันหรือยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจ ปกติถ้ามันดันออกมาเนาะมัน จะดันออกมาเลยนะครับ แต่อันนี้ช้ามากนะครับช้ามาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ มันจะยื้อถึงอยู่นะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นช่อดอกเล็กๆนะครับ นี่โฟกัสไหม นี่ครับ ข้างบนก็เป็นตุ่มนะครับ เป็นตุ่มแต่ดันออกมายากมากนะครับ เนี่ยเป็นตุ่ม มันอาจจะไม่โฟกัสนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวยืนหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ โฟกัสหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ มันจะเป็นดอกเล็กๆนะครับ ดอกเล็กมากนะครับ สำหรับดอกที่ฝ่อนะครับ ต้นใหญ่ มันก็ต้องรอนะครับ รอรอบหน้านะครับ ประมาณ ต้นเดือนมกราเนาะ มันอาจจะติดดอก <coughs> โอ้ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้นี่ไอนะครับ สำหรับต้นใหญ่นะครับ มันอาจจะต้องไปลุ้นนะครับ ลุ้นรอบหน้าเนาะ นะครับ ประมาณต้นเดือนมกรานะครับ ดอกที่อยู่ด้านบนนะครับฝ่อแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น3ต้นเนาะ ใบก็ ปกติดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เกิดปัญหาจากอะไรนะครับ ทำให้ดอกฝ่อ มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะ ต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้นะครับ ฝ่อเหมือนกันนะครับฝ่อเหมือนกัน ที่มันอยู่ด้านบนนะครับ ฝ่อแล้วก็จะแห้งนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ผมขึ้นไปดูแล้วนะครับ เป็นเพราะอะไร อาหารก็ ให้ น้ำก็ไม่ขาดนะครับ ใบก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ท่านผู้ชมที่มีประสบการณ์นะครับ เพื่อนๆที่ปลูกทุเรียน ปัญหาตัวนี้นะครับ มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ ถ้ามีประสบการณ์นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับ แบ่งปันกันนะครับ แชร์ประสบการณ์ เล่าให้กันฟังนะครับ ว่า ดอกที่มันฝ่อนะครับ มันคืออะไรนะครับ เพื่อที่จะได้ไปปรับแก้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ